สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสมุนไพรแก้เมาเหล้าค่ะ ต้องบอกก่อนว่าในภูมิปัญญาพื้นบ้านล้านนานะคะ เคยมีคนไปเก็บข้อมูลงานวิจัยนะคะ เพราะว่าในคนที่ติดสุราเนี่ย การที่จะเลิกเหล้าได้เนี่ยนะคะ จะมีอยู่สองวิธีหลักๆนะคะ วิธีแรกคือจิตใจต้องมาก่อนนะคะ ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจห้ามใจตัวเองไม่ให้ดื่มนะคะ ข้อต่อมานะคะก็คือการใช้สมุนไพรในการล้างพิษถอนพิษสุราออกไปจากร่างกายนะคะ ซึ่งสมุนไพรที่ใช้กันบ่อยๆนะคะ ในการล้างพิษสุราเนี่ยก็คือตัวรางจืดค่ะ รางจืดเนี่ยมีข้อมูลนะคะ พบว่าถ้าเกิดว่าเรากินนะคะก่อนไปดื่มนะคะ จะช่วยทำให้ไม่ค่อยเมานะคะ หรือถ้าดื่มมาแล้วยังแห้งนะคะ ก็สามารถกินตามหลังได้เพื่อแก้แห้งแก้อาการมึนงงนะคะ ทีนี้ก็มีงานวิจัยนะคะ หลายชิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้อาสาสมัครดื่มเบียร์แล้วก็ใช้รางจืดนะคะ ก็พบว่าปริมาณแอลกอฮอล์ในลมหายใจเนี่ยลดลงนะคะ หรือว่าเป็นงานวิจัยในทหารนะคะ ทหารเกณฑ์กลุ่มหนึ่งนะคะ ให้กินสุรากัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พบว่าภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะ รางจืดสามารถที่จะเร่งการขับออกของเหล้าเนี่ยนะคะ ออกจากร่างกายเนี่ยได้มากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ดื่มรางจืดเนี่ยถึงห้าเท่า โดยมีประสิทธิภาพในการลดปริมาณแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดนะคะ ได้ถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเขามีงานวิจัยพบว่ารางจืดเนี่ยนอกจากจะทำให้ตับเนี่ยขับแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายได้เร็วขึ้นแล้วนะคะ ยังมีงานวิจัยในหนูนะคะ พบว่าช่วยปกป้องนะคะ ตับไม่ให้เกิดพิษหรือเกิดความเสียหายจากตัวแอลกอฮอล์นะคะ โดยช่วยลดค่าเอนไซม์ตับนะคะ ช่วยลดการอักเสบของตับนะคะ แล้วก็ยังมีงานวิจัยในหนูที่ทำให้ติดเหล้านะคะ เพราะว่าช่วยในเรื่องของการปกป้องเซลล์ประสาทในส่วนของสมองที่มีการเกี่ยวข้องกับการเสพติดเนี่ยไม่ให้เสียหายด้วย โดยทำให้พฤติกรรมของหนูเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในกลุ่มที่ได้รางจืดนะคะโดยวิธีการใช้รางจืดนะคะ ท่านจะใช้รูปแบบใบสดใบแห้งนะคะ ชาชงแคปซูลก็ได้ เลือกใช้รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่ท่านมีนะคะ ใบสดก็อาจจะใช้สัก ห้าถึงเจ็ด ใบนะคะ ใบแห้งก็อาจจะเป็นชาชงครั้งละสองกรัมนะคะ ชงกับน้ำร้อนประมาณสัก สองร้อย มิลลิลิตรนะคะ ถ้าแบบแคปซูลก็ครั้งละสองแคปซูลนะคะ โดยแนะนำว่าให้กินก่อนไปดื่มสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าดื่มมาแล้วยังมีอาการแห้งอยู่หรือกลัวแห้งในวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็กินได้ซ้ำอีกนะคะ โดยวันหนึ่งก็กินได้ สองถึงสาม เวลานะคะ บางท่านก็ใช้การเคี้ยวสดเลยนะคะ สองถึงสาม ใบแล้วก็คายกากทิ้งนะคะ ตัวสมุนไพรตัวที่สองนะคะที่จะแนะนำนะคะเป็นสมุนไพรที่มีชื่อเสียงมากในประเทศญี่ปุ่นนะคะโดยเขาจะทำอยู่ในรูปแบบของเครื่องดื่มมีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยหาได้ง่ายนะคะโดยใช้ชื่อว่า อุคอนโนชิการะนะคะหรือว่าแปลว่าพลังของขมิ้นชันนะคะโดยขมิ้นชันเนี่ยนะคะ จะ ช่วยในเรื่องของการดูแลตับนะคะโดยคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่าถ้าตับเราแข็งแรงเนี่ยเวลาที่เราดื่มนะคะโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงหรือว่าเมาเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะก็เนื่องจากว่าวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นเนี่ยมีความตั้งใจในการทำงานสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาไปดื่มสังสรรค์เนี่ยนะคะเขาก็จะกินกันเอาไว้ก่อนเลยไม่ไม่มาแก้กันทีหลังนะคะก็จะดื่มนะคะครั้งละหนึ่งขวดซึ่งในขวดนั้นเนี่ยก็จะมักจะมีวิตามิน บี ผสมรวมอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ตัวขมิ้นชันเนี่ยก็จะอยู่ที่สารเคอร์คูมินอยู่ที่ประมาณสามสิบมิลลิกรัมต่อขวดซึ่งถ้าเราจะเทียบแบบเม็ดที่หากินได้ในบ้านเราเนี่ยก็จะประมาณสามเม็ดนะคะถ้าเป็นของอภัยภูเบศรนะคะก็แนะนำว่ากินก่อนไปดื่มเนี่ยสักหนึ่งชั่วโมงนะคะอย่างไรก็ตามนะคะถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลสมุนไพรยืนยันว่าช่วยแก้แห้งนะคะป้องกันการเมาหรือว่าดูแลตับ มีข้อมูลดีขนาดไหนนะคะการที่เรายับยั้งชั่งใจในการดื่มนะคะไม่ดื่มมากจนเกินไปนะคะก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการปกป้องดูแลตับเรานะคะเพราะว่าเหล้าเบียร์แอลกอฮอล์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันเป็นของแปลกปลอมนะคะร่างกายธรรมชาติไม่ได้ถูกสร้างมาให้เลือดเราเนี่ยมีของพวกนี้เจือปนในเลือดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยร่างกายก็ต้องพยายามกำจัดออกให้ให้จนเหลือศูนย์ไม่มีเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคนที่กินเหล้าบ่อยๆนะคะกินนานๆกินติดสุราเนี่ยนะคะก็จะทำให้ร่างกายรับสารแปลกปลอมเข้ามาก็ทำให้ตับทำงานหนักเกิดตับอักเสบนะคะเกิดเป็นพังผืดที่ตับเป็นตับแข็งได้นะคะ ซึ่งสมุนไพรที่เรามาแนะนำในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรางจืดขมิ้นชันเนี่ยนะคะมันจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการต้านการอักเสบต้านอนุมูลอิสระจึงมีโอกาสที่จะช่วยดูแลตับทางอ้อมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่เคยใช้รางจืดหรือขมิ้นชันนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นนะคะแบ่งปันเพื่อนๆได้นะคะแล้วก็ฝากติดตามสาระน่ารู้สมุนไพรดีๆแบบนี้นะคะได้ที่เพจ Facebook สมุนไพรอภัยภูเบศรหรืออภัยภูเบศร YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ